สองโคนโอ้แถวสองโคนพุ่นนะมาขาดได้ เสร็จบาดนี้เอ้า เอ้า <laughs> บ่อ้อมไปเลย หมุนไปเลยอ๋อต่อไปน้องหัวเป็นใหญ่นี่เนาะโอ้ กว้างขนาด เป็นเวิ้งเลย โธ่ ไฟมาใส่ผักบัว เกินงอกแล้ว เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพมาเหมือนนี่ป้ามากับพายุพี่น้องเอ้ย บุบบับบุบบัมเนาะเข้ามาเยี่ยมมายามน้องเบยเพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อสาวใจเพิ่น
เอาสบายดี
อ๋อเฮ็ดไปยังไหนสวนเฮ็ดยังอันนี้
ไปใส่ผักบัว
ใส่ผักบัว
แม่น
โอ้ปลูกผักบ่
แม่น
โอ้เพิ่นปลูกผักพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงจักแง่ๆแง่ๆอยู่ โอ้เอ้าไผไผอยู่ในพุ่มไม้นะฮะ โอ้พี่น้องไอ้ผู้ น้องน้องอาเบยเพิ่น ไปตัดไม้อิหยังเด้เบิ่งไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ น้อง เบยไปตัดไม้ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า เฮ็ดเพียงอันนั้น ตัดไม้เฮ็ดหยัง เฮ็ดหัวบ่ โอ้ สวัสดีพี่น้องนะ โอ้ เพิ่นว่าตัดไม้แซมหัวเพิ่นว่า
อยากไปหมอ
โอ้ยังใกล้เข้า บ่มีตะนางเนาะ ปลูกอยู่ในเฮือบัดหอมโพด มันเลย บ่วิดว่าซั่นจ้ะปลูกหลายแนว อ่า
มันหกซื่อ
อ่า
เฮ็ดคูตนาเตือนยังก็ได้หก
มันบ่มีบ่อนอยู่
กาลง
หน้าเฮือมันหอมโพดพี่น้อง ตัดไปแซมหัว
ยังไกลเขาไปเกี่ยจุงครับจุงนั่นเลย
ไกลเข้าไปเคลียร์
บ่ทันได้ออกไกลเกียร์ที่มันแล้วก็แล้ว
อืม
อยู่ข้างทางลูกอยู่ครับ ทางเทิงตัดใส่กงน้ำ ตัดกงน้ำมาใส่
โอ้บ่ได้ได้ตัดไม้แง่นๆแง่นๆอยู่บาด
ตัดก็เขาว่าให้นักดินจะเจ้าเอ้ย
อืม
เอาที่ตัดไม้หน่อยๆชุมนี้ก็ยันเขาให้แล้วยามัน เขาว่าให้ดอก
อืม มาให้ติไม้น้อยๆเนาะ ไม้ใหญ่
มันไม่ได้เป็นราคาดอกนะ
แม่นแหละ
ไม่ก็เป็นราคาเขาให้
ไม้อันนี้อาศัยแต่ <coughs> บ่ได้เฮ็ดขายไม้อันนี้
อืม มีติปะมันหกสิบ
<laughs>
เวลาเห็ดหัวเห็ดชวนได้อยู่
อย่าขย้องติไปทางให้เขาแปลนน่ะ
แม่นแล้ว
<laughs> มีแต่เขาสิย้องแล้วตัดออก
ก็ที่หาย
เอาพี่น้องไปเบิ่งหัวเพิ่นก่อนเนาะ เป็นหัวปลูกผักเพิ่น ผักผักผักเอาน้ำไผผัก
ซื้อเอามาสั่ง
เออ
แม่โอนเงินมาให้ก็เลยซื้อ
โอ้ ซื้อผัก
โอนเงินมาสามแสนปลายหมด
อืม
ซื้อในผักซื้อเลื่อยแล้วก็ซื้อบัวคอนหน้า
โอ้
หลายอย่างอยู่ได้ย้อน
เออ แม่แม่ทางได้นะแม่หยัง
แม่อยู่ทางไทยนี่
อ๋อ โอนเงินมาให้ซื้อในผักพี่น้อง
บ่มีหยังสิปลูกซั่น เราให้ขุดอยู่ขนาดผักก็ว่าถ้าเบิ่งหัวผักพุ่นแหละ มันมีลายซำได้ของบัวจะขุดจังหู
อืม อืม
มันจะสิขุดไว้ก็บ่มีแนวปลูกใส่คือเก่าหั่นแหละ
อืม
เมื่อยซื่อๆ
ผากมานำไผนี่คือเอาได้เอาเงินแนวใดนี่
ใช่
เจ้าแหละ
ฝากใส่ร้านค้าโทรศัพท์นี่
เออ เอาไว้คิวอาร์โค้ดอยู่
เราโอนมาใส่แล้วก็เอาเงินเลยแหละ
ขึ้นไปจุดชุม ร้านค้าพี่น้อง
เอาขึ้นไปใส่เลยเอาให้เลยบัญชี
อืม
ใส่ให้เลยบัญชีเราโอนก็เอาแล้วเนาะ
อืม
เงินนำบัญชีเรา
มีแม่ทางฝั่งไทยพี่น้องฝากเงินมาให้สามแสนกีบพี่น้อง มาซื้อในผักแล้วว่ะ
ครับมันหาหกสิบเจ็ด
โอ้ยลมพี่น้องเอ้ยพวก ลมพิลึกพิลั่น โหดโพกระดอกกระเดีย ปลาโตยังไปป่าเดียวเลยบ่นี่
อืม
ลึกแท้นี่ ไปเป็นประโยค
หลายคนยันจะฮุบไม่ได้
เออ
ท่านในใจอยากเอาหมดเลยเลย
ปลา
ยันมันฮุบบ่ได้
มัน มันนั่นพวกมันกระเยกกระยาก
มันบ่หนัก
อืม มันหนักกว้างซื่อ อืมเสือกมัดเอา
มันเอาไปบ่ได้ดอกมันก็แตกสะสาย บ่ได้ซื้อเชือกฟางมามัดมื้อเช้าเมื่อวาน มัดเอาเครือน้อยๆน้อยๆมัดก็บ่ฮอดปีก็ขาดเลยเครือ
อืม
บ่ฮอดเดือนครับบ่ว่าปีแล้ว
ไปบาด อ่าโถ่ เบี้ยนี่ก็ได้ <laughs> งามบกตัวนี้ มันหักลง โอ้จะสิปลิวพี่น้องเอ้ยลมพัดโอ้ย
ลมก็แห้งโพด
กระดอกกระเดี่ย
ลมก็ปิวนะ
<laughs> ทางน้องเบยไปตัดไม้ทางเมียก็ ส่วนฝุ่นไปใส่พี่น้องเนาะส่วนฝุ่นไปใส่อันนั้น ผักเพิ่น ยังบ่เบิดอยู่ ผู้ที่แปลนเลยดอนหน่อย แปลนมาเปิด คุยสองโคตร หลัง เครือมัด อยู่บ่เครือ
วางไว้ลูกหนึ่งไป ไปเกี่ยวข้าวจะไม่เท่าก็เกาะมือเจ้าของ
อืม
เกี่ยวเกาะมือเจ้าของก็แอบ
แดงแดง โอ้แห้งๆบาด เอ็ด อ๋อพอเดี๋ยวตรวจไปหน่อยโอ้ยโปวดโพ โอ้ ไปไป สองโคนโอ้แถวสองโคนพุ่นนะมันขาดได้ ปาด สองลบเป็นยัง <laughs> เอาไปลบเดียวเลย ปาดเจ้าพี่น้อง <laughs> เอ้าเสร็จบาดนี้เอ้า เอ้า <laughs> บ่อ้อมไปเลย หมุนไปเลย บ้า โหดแท้อันนี้เนาะ นี่บ่ก็ทาซานคนป่า อ๋อต้องเป็นหัวเพิ่นใหญ่อีหลีเนาะโอ้ กว้างขนาด เป็นเวิ้งเลย อ้าโธ่ โอ้มันขุดขุมก็ได้ ใช้ทางเขา
เจาะทางในนี่แหละ เจาะเข้าข้างใน บ่ได้อยากเฮ็ดทางนอกมันมันเวียนไปเวียนมา
เออ
นี่ออกจากเพื่อนออกจากทางนั้นเข้าเลย เด็กเสือกกะยากนะ
บ่ มันอยู่บ่
หึ
มันบ่
ลองดึงมือดูขาด
เออ เออหยาบอยู่ หยาบอยู่หยาบอยู่
มันในเสือกนี่แหละคนงาม บ่มีหยังแตะมันได้นะ เกือบซ้ำเกลือตัวอยู่ในดงอาจจะเคย ตัดเราไปลอกเอา ลอกเอาใจ มันให้เป็นปีบ่มีขาดอีก มา
อ๋อขุดขุมสิปลูกหยังขุมนี่
ปลูกอันนั้นมาทวงแตงนะ
เออปลูกแล้วบ่นี่ฮะ
ปลูกแล้วตัวหดปลูกแล้วฝนตก้มันยาก
โอ ปลูกแล้วปลูกแล้วพี่น้อง
มีสองสามแถวยัง
ปลูกแล้ว ปลูกผักหยังแหน่อันนี้
ใช่
นี่เบิดนี่
มันแตงมันทั่วนี่นะ
แตงกับหมากถั่ว
มักอึกมักบวบกับปุดแจ
อ๋อเออบัวผักบัวมีบ่
บัวกับปุกเลยเนี่ย
อ๋อปลูก
มันออก
ปลูกแล้วพี่น้องออกแล้ว
ออกแล้วจะเอาไปปลูก
<laughs>
บัวออกมาแต่ลานเลย
เออ ดีแล้วเขาบ่งไว้ให้แล้ว <laughs> ปลูกไว้ให้แล้ว
บ่แล้วมันออกในกระตะเขาเนี่ย
อะไรหยังวะ
เขาไม่ได้ปลูกมันก็ออกเลยยามนี้
ปลูก
ขายบัวละพันบัวละพันบัวก็สาวพันซื้อหน่อยเดียว
เออ
มันสิซื้อเป็นโลจากมันโลเท่าไหร่ แต่ก็เอาเป็นโลเนาะมันจะขาย ยามแรงก็กินหัวมันยามนี้ก็กินใบ
แม่นแหละ
แม่นแล้ว
ดีกว่าไปซื้อเขาเทื่อละน้อย
อืม
อันนี้ปลูกไว้มันปลูกไปก็เด็ดกิน
ผักเทียมนี่เทียม หอมป้อมหอมมานำ อย่างหลายอย่างอยู่ขาดแต่ก็ยามันหาเอาเอง บ่มีก็คอยกันหา
อืม
ถ้าได้กินน้ำข้าวอันนี้เรา ภาระของเขาก็เต็มแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็หาเอาเอง
อันนี้แซมไก่บ่นี่
แซมยันใกล้เขาเลย
แซมไก่พี่น้อง
พันนี้ แซมแล้วหมูก็เข้าไปได้ไก่ก็เข้าไปได้
เข้าไปเบิ่ง อันนั้นเพิ่นก่อนเบิ่งผักเพิ่นก่อน มาเบิ่งเพิ่นปลูกผักบัวพี่น้องเนาะ เด้เพิ่นเอาขี้ เอาขี้ฝุ่นไฟมาใส่ผักบัว เกิดงอกแล้ว โอ้แถวนี้เป็นขี้ฝุ่นไฟพี่น้อง คักอะเลย ปลูกหยังก็คักได้นี่ โอ้ บัวมันกว้างนี่พี่น้อง ปุ๊ มาไป สุดไปเลย อ้อมเบิดเลย อาน้ำอาบลงมาแต่นี่ ไหลลงมานี่เลย ซื้อเพิ่นซื้อบัวใหม่พี่น้อง เงินผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมานำน้องอาเบยเพิ่นพี่น้องเนาะ สามแสนมาปลูกผัก มีแต่ขี้ฝุ่นงามงามแถวนี้ ขี้ฝุ่นขี้เหงื่อ โอ้ ลมแฮง เชือกก็เอาปอพี่น้อง เอาปอผูก เออทางใจเพิ่นเอากระไผไปเฮ็ดกินพี่น้อง ทางในเฮ็ดกิน ทางนี้ก็ เฮ็ดเวียกท่า เด้ตอกนี่ นี่นี่ตอกนี่
บ่อยู่
บ่อยู่บ่โอ้ยหักไวพลอย
มันพลอย มันพลอยละ
ไม้หยังอันคือพลอยแท้
ไม่แบบไม่แก่แล้วเขาจะทำ
อ้าย
ไม่แก่แล้วมันก็พลอย
พลอยพลอยพลอย นี่เสือกตัวนี้
ใส่บ่ได้ละ
อันนี้เสือก
จุ่มน้ำจะได้มือแล้วนะจ๊ะ
จีกครึ่ง อืม
จุ่มน้ำสองสามมือแล้วยังตัดพลอยอยู่
อันนี้จีกครึ่งนี่ ตัวนี้ ว่าเสือก
ตัดไม่ขาดตัดตัดเป็นยาว มันสิได้มัดเพิ่มอีกได้นี่สิเอาหลักใช้เพิ่มอีก แต่ละปองนี่อันนึงอันนึงหลักจะตัดใช้ ใช้หลักไงคันหลักแบบนี้ทำบ่อยู่ดอก
อืม
บ่ฮอดปีกระดอกมันเลยหักมันเลย
บ่อยู่
แต่ก็กระทันหาได้กินมันกระดอกมันแล้วล่ะ
เอาเสือกนี่ ไปจีกครึ่ง มันโตมันใหญ่เนาะ น้ำก็บ่ยากพี่น้ำ น้ำเอาน้ำใดได้ลงมาเลยเอาบัวหด ได้พอลงมานี่ ปลูกซะนี่เลย บ่ยากพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามน้องอาเบยเพิ่นพี่น้องเนาะ ลมก็แรงแรงพี่น้องเอ้ยเนาะดังควบอีกเพียบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โพดโพ คือว่าทางน้องเบยกับเมียเพิ่นก็เนาะพี่น้องปลูกผักปลูกหญ้าไว้กิน ถ้ามันหลายก็เอาไว้ขายพี่น้องเพราะว่ากว้างเนาะ ดินก็เป็นดินรวมพี่น้องเนาะ ดินรวมแบบปลูกผักซื่อๆหนองก็เป็นหนองรวมพี่น้องเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้ากินได้พี่น้องเนาะ <coughs> ปลูกในเทิงเรือนบัดมันหอมพี่น้องเอ้ยปลูกบ่ได้อิหยังก็เต็มเบิดแหละเออเอาซะพี่น้องมื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมมายามเพิ่นใหม่พี่น้องเนาะทางบ่าวน้อยก็สิเข้าไปหาทางน้องลินดาน้องกัญญาน้องไก่ทอเพิ่นพู้นแหละพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องพบพ้อกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี